ครับผมครับพบกับผมในช่อง Say Ohm by Ohm นะครับผมในวันนี้นะฮะ จะไปเที่ยวที่จังหวัดเลยก็จุดมุ่งหมายก็คือ ที่ ภูกระดึงนะครับผมแล้วก็อาจจะแวะเที่ยวตาม สถานที่ต่างๆนะครับผมจะหรือว่าจะเป็นสถานที่ไหนหรือว่า อะไรยังไงนะครับผมก็ คอย ดูกันต่อไปนะครับผม เป็นหลบรถกัน อันนี้ก็ถ่ายอยู่หน้าบ้านนะครับผมเรายังไม่ได้ออกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะตั้ง กิโลนะครับจับกิโลว่าทั้งหมดเนี่ยกี่กิโลนะครับผมแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการที่เราขับรถไปแล้วก็ ไปถึงเนี่ย กี่โมงอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรา ไปติดตามชมกันเลยไป
ครับผมขณะนี้ก็เป็นเวลาที่เราออกก็คือ 8:53 นาทีนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาเหรียญนะผมใช้ในการเติมน้ำมันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงคือโอมไปเอาไปแลกที่เซเว่นมาแล้วครับผมพอดีเขาไม่รับครับเดี๋ยวเราก็เลยจะแบบเอามาเติมน้ำมันครับผมแล้วก็ไปเที่ยวกันครับมาดูเขาจะรับเราหรือเปล่านะ ก็น่าจะรับแหละ600แล้ว600นะครับ643 บาทครับท่านผู้ชม อันนี้เท่าไหร่400 500 600แค่นี้เอง นี่นะครับคือ600อันนี้400อันนี้200เราอันนี้มาดิเป็นเหรียญหน่อยดิพี่รับเหรียญด้วยเหรียญ5 <laughs> แล้วก็ เงินไอเอาแบงค์20มาหน่อยดิมีแบงค์20ป่ะ แป๊บนึงนะครับ
พี่ของนับใหญ่เลย
เท่าไหร่นะ650 บาท เอาไม่มีแบงค์50อ่ะไม่มี50เลย แป๊บนึงนะครับ นี่ก็400นะครับครับผมตามใช่ครับ กี่บาทครับพี่ขอบคุณครับ คือเป็นเหรียญนี่อมเก็บไว้นะครับไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมมากไปแลกก็ยาก
ความจริงแล้วว่าจะเติมเท่าไหร่นะ เนี่ยค่ะทั้งพัน แต่พอดีมันแค่เท่าไหร่
คือ 650 บาทนะครับผม
600 ไม่ได้แกล้งเขาเลยอ่ะ แต่น่าจะให้เหรียญบาทเขาไปอ่ะ
ก็แก้กันทำไมสงสารก็
เป็นอันนี้
โอเคพอ โอ้ตอนนี้ระหว่างที่ขับรถมาตอนนี้ก็เป็นเวลา 14:19 นาทีนะครับผมก็ขับรถมาประมาณ317 กิโลแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ถึง วังชมพูนะครับผม ก็เหลืออีกประมาณ200 กิโลเมตรนะครับผมจะถึงที่พัก ที่อะไรนะที่ไหนนะที่พัก โอเคเป็นยาครับผม ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ ผม นี่ครับก็น้ำมันอยู่ที่ กิโลอยู่ที่391กิโลนะครับผมก็น้ำมันยังไม่หมดถังนะครับผมแต่เราอยากเติมให้มันเต็มถังนะครับผม เหลืออีก100นิดๆนะครับผมก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วครับ เต็มถังแล้วครับผม เต็มถังเติมไปเมื่อกี้ครับ400 บาทครับผม ไปเดินทางกัน
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But the night is slowly. I just want to say that. The moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. Let me.
ครับผมตอนนี้ก็ เป็นเวลา 18:36 นาทีแล้วนะครับผมเราก็ได้ถึงที่เชียงคานนะครับผมตอนแรกก็ถึงห้องพักแล้ว แล้วก็ พอจอดที่ห้องพักเสร็จปั๊บก็เลยดิ่งมาที่เชียงคานก่อนเลยนะครับกลัวมันจะดึกนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูตลาดกันครับว่ามันมีอะไรบ้าง ครับผมวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศวันพฤหัสนะครับผมก็โอ้โหคิดว่าจะไม่มีคนซะแล้วก็คือคนเยอะมากครับผมดูครับฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูตลาดกันครับว่ามีอะไรกินบ้างโอ้โห คนเยอะมากครับ ดูครับไปดูบรรยากาศครับ วันพฤหัสนะครับผมวันที่รัฐบาลเขาให้ทำการหยุดนะครับผม ดูคนครับเยอะมาก ของกินเยอะมากเลยครับ ฝั่งนู้นจะเป็นแม่น้ำนะครับผมฝั่งนู้น คือเสียดายคือเราไม่ได้มาทันตอนเย็นนะฮะ ตอนนี้มันก็6 โมงแล้วนะผมมาถึง6:30พอดีนะ โอ้อันนี้จะเป็นลำโพงครับผมใครสนใจ ดูได้ครับคนเยอะมากครับตอนนี้ฮะ ตลาดคนเดินเชียงคานครับผม จังหวัดเลย โอ้ไกลมาก ธรรมดา ใบละ100ครับกระเป๋า โอ้อันนี้ก็จะมาถึงจุดลงทะเบียนนะผมเราต้องมาจุดคัดกรองนะครับผมเพื่อวัดอุณหภูมิ กล้องครับมีแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับผม อ้าวถังขยะไม่อยู่ข้างนอกอ่ะ โอ้เยอะมากครับนู้นดูตลาดฮะ ถ้ามีโอกาสก็ลองมาดูนะครับแต่แนะนำน่าจะให้มาสักประมาณ4 โมงเย็นถึงประมาณ5 โมงเย็นนะผมอาจจะได้เห็นบรรยากาศของริมแม่น้ำนะผมอาจจะสวยเลยทีเดียวนะผมแต่เสียดายมาไม่ทันมันมืดก่อนนะครับ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร หุ่นออพิทักษ์หุ่นโอ้ที่เชียงคาน ตลาดคนเดินของเชียงคานนะผมใครมีโอกาสก็แวะมาดูได้นะครับของกินเยอะมาก อ๋อ วันนี้ขอเดินดูก่อนครับผมมีปลาหมึกมีไข่ปิ้ง ไปเดี๋ยวเราขอ เดินก่อนครับผมแล้วก็หาอะไรกินก่อนนะครับผมมีหมวกด้วยสวยกันเลยทีเดียว ไปขอเดินก่อนนะครับผม ครับเดี๋ยวเราเขาบอกว่ามาที่นี่ต้องมากินอะไรนะ
กุ้งฝอยเสียบไม้
กุ้งฝอยเสียบไม้กับดักแด้อะไรไม่รู้ต่างๆปูไม่ปูด้วยครับเดี๋ยวเราจะลองชิมดูครับว่าเป็นยังไงครับผม ไม้ละ20 บาทนะ
ทุกอย่าง20หมดเลยจ้าน้องเหลือแค่นี้แล้วนะ หมดแล้วหมด เดี๋ยวรอปู
ต้องกินอะไรก่อนเนี่ย จะลองปูว่า
แล้วก็นี่นะคะแล้วเส้นที่ผ่านไม้อร่อยนะ
เดี๋ยวลองปูนะ แล้วก็ แป้ง
ทุกอย่าง20นะคะ
นี่ครับผมเอากุ้งมา
เอากุ้ง
สามไม้ครับผม เป็นไม่มีแบงค์20หรอ
ได้ค่ะพี่ยินดีค่ะไม่เป็นไรเขากี่กล่องนะ
20 20
ทุกอย่าง20นะคะ ได้แล้วจ้า ทุกอย่าง20นะคะ
นี่ครับพี่ ได้
นั่งเลยนะคะไหนก็มา
ครับได้ครับ ก็ต้องลาดด้วยใช่ไหม ไม่เคยเอาด้วยหน่อย
เห็นไหมคะ
กินยังไงอะ เนี่ยครับได้มาแล้วครับ signature ของเชียงคานก็คือกุ้งเสียบไม้กับปูเดี๋ยวเรามาลองชิมดูเป็นไง โอ้ อืม อืมสุดยอด เดี๋ยวมาหาอะไรกินกันต่อมาต่อเบียร์ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะครับเนี่ย
อันนี้ปักหัวยวนห่อไข่ค่ะ
ผักหัวยวน อ๋อ เดี๋ยวครับผม
อันนี้จะทานเลยหรือยังไงคะ
ไม่รู้ถามเขาดูกี่บาทเท่าไหร่นะครับ40 บาท ไม่เอาเลย โอ้ใส่ไข่ไปด้วยฮะ แป้งมีแป้งมีไข่ ดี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  โอเคขอบคุณครับ นี่ครับเราได้ไข่เขาเรียกว่าไข่อะไรนะไข่
ไข่วันห่อไข่
ไข่วัวอะไรไม่รู้ มาหากินดูนะครับเดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นไงครับผม อืม อร่อยนะหวาน ขอลองอีกทีนึง ข้างในมันก็จะมีแครอทมี ผักมีถั่วมีอะไรบ้างไม่รู้ อร่อยครับหวาน เอาเลยนะ ไปพอเด้อ ไปเดี๋ยวเราไปกินโบถังปั่นป๊อกที่เชียงคานครับผม เอาเบียร์ช้างครับ สองครับเอา สองครับพี่ เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่า มันจะเหมือนที่กรุงเทพหรือเปล่านะครับ <laughs> เรามาที่นี่เราก็ต้องกินของที่นี่ครับผมเดี๋ยวมาลองดูครับผม เท่าไหร่ครับพี่120 บาทโอเคครับ ของผมทอนใช่ไหมพี่ เขาบอกยังไม่ได้ทอนนะ ใช่ครับ200ครับ แก้วแรกมาแล้ว รอแก้วหนึ่งนะลองดู น้ำมะพร้าวปั่นร้านนี้อร่อยจริงๆ โอ้โห โอ้น้ำมะพร้าวปั่น2แก้วครับผม ข้าวจี่โบราณเมี่ยงคำ10 บาทนะครับผม <laughs> มาดูครับ ไม่เอาเอาเป็นข้าว จี่ครับ ไม้ละ10 บาทครับผม นี่ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งแม่น้ำโขงนะครับผมมองลงไปข้างล่างนะครับผมคือตอนคืนมันเลยไม่ค่อยเห็นนะจริงก็กว้างมากเลยนะครับผม ก็มีสัญลักษณ์ของในหลวง ร.9นะผมข้างล่างเป็นเรือ นี่ถามป้าเขาดิเดี๋ยวดูบรรยากาศครับ คนก็เยอะมากนะครับวันพฤหัสนี้ ไปเดี๋ยวเราไปนั่งข้างล่างกันดีกว่า ไปครับพอแค่นี้แหละครับผม ตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะให้ดูห้องกันนะครับผม ว้าวนี่บรรยากาศของห้องนะครับผม นี่โอ้โหนี่ครับห้องของเราคือก็ห้องเขาก็สะอาดพอสมควรนะครับผม คือจริงๆแล้วคือราคาส่วนลดด้วยมีส่วนลดด้วยนะครับผมคือห้องเนี้ยราคาส่วนลดแล้วนะครับผมรวมที่เราได้ลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับผมได้ราคา400 กว่าบาทเองนะครับผมดูห้องสิครับ400 กว่าบาทโอเคมากนะฮะ โอ้ดูห้องน้ำครับคือไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรแล้วก็ห้องเขาก็สะอาดพอสมควรนะครับผมมีอาหารเช้าให้ด้วยนะฮะดูห้องน้ำครับ400 กว่าบาทเองครับท่านผู้ชม คือ400 กว่าบาทก็คือแบบดีมากละแค่นี้ก็ถือว่าโอเคนอนได้ครับผม โอ้คือโอเคมากเดี๋ยวเรามาดูในตู้เย็นนะฮะ400เท่าไหร่แล้วเอิญอ๋อนี่ไม่มีอะไรนะ447 บาทนะครับผมดูเตียงเดียวฮะ นอนได้2คน โอ้โห โอ้ห้องเราโอเคมากนะครับผมมีแอร์ให้447 บาท 447 บาทนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็หลังจากที่เรา ได้เดินทางมาจากกรุงเทพแล้วผมก็ใช้เวลาตั้งแต่ ประมาณ8 โมงกว่าๆนะครับผมก็จนมาถึงที่ เนี่ยที่พักเนี่ยครับผมประมาณ5 โมงแต่ผมก็แค่แบบว่ามาเช็คอินเฉยๆนะครับผมแล้วก็ ไปที่ตลาด อะไรนะตลาดเชียงคานต่อเลยนะครับผมเป็นตลาดคนเดินเชียงคานนะครับผมแล้วก็เพิ่งกลับมาที่ห้องนะครับผมเพื่อจะมาพักผ่อนแล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปขึ้นภูกระดึงต่อนะครับผมเดี๋ยวก็คอยติดตามชมกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ได้มาถึงห้องแล้วนะครับผมก็คือในตลาดเชียงคานก็คือที่เราได้ไปเดินมาก็คือ นั่นแหละที่เราเห็นนะผมก็คือของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไม่ต้องบอกว่ามีอะไรคือแบบเยอะมากนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับผมคือปกติที่ดูรีวิวมานะผมก็คือเขาบอกว่าวันธรรมดาคนอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับผมแต่วันนี้คือเป็นวันที่ทางภาครัฐนะครับผมเขาได้ทำการหยุดให้นะครับผมของภาครัฐนะผมทำให้มีคนมาเที่ยวที่เชียงคานเยอะพอสมควรนะครับผมก็คือเยอะมากนะครับของกินก็คือเยอะแยะมากมายเลยเราก็ได้ไปชิมไปลองกันมาแล้วนะครับผม พอสำหรับวันนี้คือเราจะมาพักผ่อนแล้วก็จะได้นอนนะครับผมเพื่อพรุ่งนี้เราจะไปลุยที่ ภูกระดึงต่อนะครับผมเดี๋ยวเราจะตื่นสัก ประมาณตี 5 6 โมงนะครับผมเพื่อที่จะไปขึ้นเขาประมาณขึ้นภูกระดึงประมาณสักไม่เกิน 7:30 นะครับผมที่ได้นัดกันไว้กับเพื่อนๆร่วมทริปนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็คอยไปติดตามชมกันได้เลยนะครับผมป้า